เดี๋ยว อ่า ตอนนี้มาหอด แพกลางน้ำแล้วครับพี่น้องครับ นั่งเรือมา ครับ เป็นไงเจ้าเอ่อเจ้าของแพเพิ่นครับ ขออนุญาตครับไงไงซื้อหยังก็ครับไง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วครับกับจ่า Pan Esan Hunter ครับ วันนี้กับพาพี่น้องมาเล่นน้ำคือเก่าแล้วครับ มากับพานหลาเพิ่น
สวัสดีครับพันล่า
วันนี้พากันมาเล่นซีนท่อนครับกับน้องครับ น้องไอ้วนอาหาร อยู่น้ำกันนะครับชวนมาเล่นซีนท่อน
ครับผม
ไตมาเป็นไตวันนี้ไตเจ็ดไตเจ็ดบ้านแหลมสวรรค์ <laughs> บ้านคุณแม่เพิ่นครับกับคุณยายเพิ่นครับสวัสดีครับ พอดีมาหอดเที่ยงพอดีมาแวะเพิ่นจัดพระเขาไว้ให้ทาพอดีน้ำเลยมัน ตำหุงตำทะเล
เพิ่นบอกล่วงหน้าเนาะ
ทดลองไม้ทดลองไม้
เออ
มาแบบ
คนสวย
บ่ได้ นัดหมายเป็นทางการครับ ก็เลยโทรหาโทรหากันเล่นๆก็เลย บอกน้องว่าสิเขามาเล่นน้ำ ก็มาเลย
ไปหนีลงรถแมคโครพุ่น ไปรับจองคุสา
เอา แว่นมอไซค์มาน้องก็ไปขุดซาอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาหาเอาล่ะเดี๋ยวมาดัด พอดี
ลงถัง
มาเล่น
ลงน้
เป็นเป็นคุสาอยู่อันนั้นอยู่ไอ้ผู้ทอง ผู้ทองอยู่ตะกินมันอยู่เข้าไป
กินเผากันครับพี่น้อง อืมกันหอบของอีลงตรงงางมาก แว่นมาอัดสอง เกือบมาหอดรถบุบเดี๋ยวบุบอีกอยู่ ครับ
ไม่ได้ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
นะครับบรรยากาศ
ค่ะอยู่บริโภคเนี่ย
อ่า
เอาไปไหน
เดี๋ยวผมกินเขาวก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่ท่าเรือเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับโอเคครับ อ่าตอนนี้เข้ากับมาหอด ไอ้ริมเขื่อนนะครับอันนี้เป็นเหมือน แพปลาเพิ่นเนาะครับเนาะหมองท่าเรือเพิ่น ท่าเรือ นะครับ มาหอด มาเบิ่ง น้ำ น้ำขึ้น บัวใสได้นี่เนาะ ใสอยู่ครับใสอยู่พอได้มองเห็นอยู่ดอก แล้วลงเบิ่งข้างล่างมันจะเป็นจังไง นะครับอันนี้หางยิงประดูเพิ่นมั้งนี่หางจอบยิง เห็นเรือ เดี๋ยวน้องว่าลองลองมุดมุดแถวนี้เบิ่งก่อนริมฟังเบิ่งก่อน ฉันว่าอันนี้จังสิง่ายออกไปตรงกลางครับขี่เรือออกไปข้างนอก โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมแต่งตัวกันครับ อันนี้ครับมันเป็น ทางจอบยิงประดูครับ เฮ็ดไว้กากดาบครับ เก็บเบ็ดแพร่ครับ เปิดประเทศเหยาะไว้ ครับเฮ็ดทาง เฮ็ดยากดีเลยครับ เสาเหล็กมีบันไดขึ้น มีบอกดังทึก มีบอก ล่าวผ่านปืนอย่างดี ครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งไต่แพร่ตัวนี้มันจะมีอย่างวะ มีแต่ปลาสกางครับพี่น้อง โอ้ยหลายคัก กับผู้มักตกปลาเนี่ย บ่โทษเอาหรอกครับ หลายแห่ง ลอยออกผมเต็มอยู่ เออจอบเบิ่งว่าสิมีปลาใหญ่เข้าบ่ ลง สามใจสี่ใจแล้วครับบ่พอ เดี๋ยวมันสิย้ายออกครับไปเบิ่งใต้แพปลาพุ่นล่ะครับ ใต้กระชังปลาเขา เอา อ่า ตอนนี้มาหอด แพกลางน้ำนะครับพี่น้องครับ นั่งเรือมา ครับ เป็นไงเจ้าเจ้าของแพเพิ่นครับ ขออนุญาตครับไงไงซื้อหยังก็ครับไง
คือไพ่ครับ
พ่อไผ่นะครับเนาะอยู่สิรินธรนี่นะครับบัน แหลมสวรรค์ นี่ร้านเพิ่น ไตเจียดไตเจียดมื้อนี้ <laughs> อันนี้ ไอ้ คนละขับเรือครับเพิ่นขับเรือผ้าขามานะครับ มือ แมกโก้ อ่า ผมก็สิลงน้ำนะครับบัดนี้เลาะเลาะเบิ่งแถวนี้ล่ะ ครับบ่คือก็สิให้ไตเจียดแล้วลง ของกินเพิ่น โอ้ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้ สงสัยสิแห้วครับเนี่ย ทำงานเบิดมือครับเด็กปนินหน่อยตัวเดียว ผ่านหล่ายิงมาผมบ่ได้ยิงยักตับเลย นะครับหมูไต่กระสั่งกะพอได้ปลา ปลาสกางปลาอีแจะบ่
ไปแกะ
ปลาอีแจะ นะครับปลาขาวปลา คล้ายๆปลาตะเพียนนะครับหางแดงอ่ะ หลายครับครับแต่ว่าบ่พอปลาใหญ่ ว่าสิมาลุ้นปลายี่สก <laughs> ไต่มาปลายี่สกคันว่าเขา มามื้อนี้ปลาบ่เข้าครับ เลยมาเลาะน้ำดิมดิม น้ำห่างไอ้เขาจอบยิงปลาโดเบิ่ง กับบ่พอ เลาะฟังกับบ่พอ ไปกลางกับบ่พอ น้ำมันจะขุ่นแน่เพราะว่าพายุเข้าครับ ฝนตกเบิดคืนเลยสองมื้อมาแล้วสองสามมื้อมา หาวอยากมาซื้อดอก พานล่าขึ้นนะครับ ไงพานล่า สมอยากมาไหม ไงเขื่อนสิรินธร เห็นเห็นบอลอย่างมา งานแล้ว หวานมากเลยคนนี้ ดำรอบเขื่อนครับว่ายน้ำประมาณสิบกิโลอันนี้
ยังไม่ได้เลาะสักหมาย
<laughs>
อย่าเพิ่งยอม
อ่า อ่าโอเคครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็คือจะขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้แหละครับ คลิปนี้ คือจะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับ ติดตามคลิปต่อๆไปเลยครับสวัสดีครับ